สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้เราก็มาห้าง MBK กันนะครับผมหรือห้างมาบุญครองกันนะครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหา iPhone พื้นที่เต็มในฉบับแบบฉบับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะไปทำที่ไหนแล้วก็ แก้ปัญหายังไงไปรับชมได้เลยครับ นานๆทีมาแปลกๆเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับเราก็มาถึงโซนชั้น 4 โซน B นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาร้านพี่เอ็มกันนะครับ ที่รับแก้ปัญหา iPhone พื้นที่เต็มกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องถามเขาก่อนนะครับว่าโซน B ไปทางไหน ข้างหน้าจะเป็นโซน A โซน A ทางนี้ โซน B น่าจะไปทางนู้นนะ ไปครับ นี่ ว้าว ร้านเสี่ยวมี่ร้านประจำเราปิดนะครับผมร้านนี้นาฬิกาดีมากนะครับ ร้านพี่เอ็ม นี่นะครับอันนี้จะเป็นโซน A นะครับ SOIA แปลว่าโซน A นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวไปก่อนโซน B อยู่ไหนเนาะ โซน B มันยากแท้นะครับสำหรับผม โซน B อยู่ไหนนะ โซน B อยู่ไหนอ่ะ นั่นโซนอะไรอ่ะโซน C โซน D โซน E โซน B อยู่ไหนวะ เดี๋ยวลองถามเขาดีกว่านะครับผม นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับผม อันนี้จาก64เวลาเพิ่มเป็นอันนี้เท่าไหร่นะครับผม
จะเอาเป็น512หรือว่าเป็น256 51 256 4,500ครับ
51256ครับผม 4,500นะครับผมอันนี้เราก็จะมาเพิ่ม Memory Card กันนะครับร้านชื่อร้านอะไรนะพี่
บวกแอนแบงค์จ้ะ
Phone and Bank กี่วันได้นะครับ
ประมาณ3-4 วันครับ
3-4 วันได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็ลงชื่อ
ใช่ครับขอชื่อเบอร์โทรจ้ะ
ขอชื่อกับเบอร์โทรครับผมมีรับประกันอะไรไหม
ใช่ครับ มีประกันให้3 เดือนครับ
ประกันให้3 เดือน
ใช่แล้ว
โอเคครับผม นี่ครับผมได้เวลานัดหมายมารับเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโซน B กันนะครับ นัดเขาไว้ 2 ทุ่ม อันนี้กี่โมงแล้ว อีก5 นาที 2 ทุ่ม ยังไม่เจอร้านเลยนะครับ เราเจอโซน B แล้วแหละ แต่ร้านอยู่หน่อยอ่ะ โซน B แล้ว โอเคครับผมตรงไปครับ เจอแล้วนะครับผมร้านข้างหน้านะครับ Hug and Bank นะครับผม นี่ ไปครับ นี่ครับผมนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจ การเพิ่ม Memory Card นะครับจาก 64 จิกนะครับให้เป็น 256 จิกนะครับใช้กันไปยาวๆนะครับ 2 ปีขึ้น ด้วยงบประมาณ 4,500 นะครับ ก็ถือเป็นการประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เมื่ออย่างนั้นเราต้องเสียเงินถึง 20,000 กว่า เพื่อซื้อ iPhone รุ่นต่อๆไปนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Memory หรือซื้อ Memory มาน้อยนะครับ ก็แนะนำวิธีแก้ปัญหาแบบนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปลองทำดูกันนะครับ ใช้กันไปยาวๆครับผม